สวัสดีครับทุกคนผม tc14 fcmobile นะครับ วันนี้อยู่ใน ไอ ดี สายฟรีของผมนั่นเองนะครับ นั่นชื่อว่าเพชร อ่าเพชรเอ๋อสิบสี่นะครับ เป็น ไอ ดี ของแฟนผมนั่นเองนะครับ มันเป็น ไอ ดี สายฟรีของผมนั่นเองผมเอามาเล่นนะครับ วันนี้ก็คือมันมีแลกเปลี่ยนนะครับ เข้ามาได้สักพักละ จะมีเนี่ยครับเป็นอันนี้จะมีราฟาเอลวาราน คอนเนอร์แบดรี่วันเดอร์สัน แล้วก็ทัฟเฟิร์ดนะครับผม ไอพวกนี้นะฮะ ไอแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ย ที่จะแข่งกันในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้นะครับ ใครที่ชนะนะฮะ มันจะบวกสอง โอ วี อาร์ เลยนะครับผม ส่วนเสมอบวกหนึ่ง โอ วี อาร์ แต่ถ้าแพ้ไม่บวกนะครับ ก็คือว่าวันนี้จะมาแลกเอาคอนเนอร์แบดรี่ไปนะครับ เพราะว่าผมเป็นเด็กลิเวอร์พูลนะฮะ เดี๋ยวก็ มาแลกกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาและเสียกุ๊กกุ๊กไก่ไก่อะไรอะ ฮะ มันใช้นักเตะ เก้าสิบ หนึ่งคนนะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นเหวยชีเหานะฮะ อ่านถูกป่ะไม่รู้ นักเตะ แปดสิบเก้า สองคน อันนี้ไม่มีฮะ เดี๋ยวต้องไปซื้อเดี๋ยวแป๊บนึง ไปซื้อเลยดีกว่า แปดสิบเก้า สองคนนะฮะ แปดสิบเก้า อุ้ย กดผิด แปดสิบเก้า อ่า เราจะใช้เป็นใครดีเอ่ย เอาที่มันราคาถูกๆ แล้วกันที่มีขายตอนนี้ด้วย อ่านี่เลย เบสลี่ ไม่สนแล้วตังค์หายไปเท่าไหร่ จะสนแค่แลกแบลลี่ได้ก็พอ เพราะว่ามีสิทธิ์ โอ วี อาร์ เพิ่มนะครับ ตอนแรกว่าจะแลกสองตัวเลย แต่ว่า ตังค์ไม่มี ตัวไม่มีครับ ตัวไม่มี สายฟรีงี้แหละครับ มาฮะ กดเบสลี่ไป ดีกว่า นี่ครับ แล้วก็ใช้นักเตะ แปดสิบเจ็ด ห้าคน อุ้ย อันนี้ก็ไม่มีอีกแล้ว ยังไงดีฮะ นี่ใช้ แปดสิบห้า ห้าคน นี่ชิวๆครับผม แล้ว แปดสิบเจ็ด จะเอาจากไหนแล้วครับทีนี้ แปดสิบเจ็ด ห้าราย แปดสิบเจ็ด ห้าราย งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวออกไปขาย ไอ้เจ้าอาร์มสตรองก่อนนะ เออ เดี๋ยวเอาไปขายเจ้าอาร์มสตรองก่อนนะครับ แล้วเอาตัวนักเตะ การ์ดทองมาใส่นะครับ ไม่ ซีเรียลแห่ซีเรียสนะฮะ เอา แลมพาร์ดลงก่อนนะฮะ ไป เดี๋ยวไปขาย อาร์มสตรองของเซาท์แฮมป์ตัน เนี่ย ขายออกหรือเปล่าน่าจะออกนะเออใช่ ขายไปเลยครับไม่ไม่ไม่ดงไม่ดักสูงเลยทั้งนั้นนะรีบครับ แล้วก็ซื้อแปดสิบเจ็ด ห้าคนไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าด้วย อ๋อแต่ผมมีนี่เบลดี้ในตลาดตัดออกเลย เงา อะไร แปดสิบเจ็ดนะฮะ อะไรยิ้มไหมอ่ะ แปดสิบเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวจะเลือกเป็น ตัวที่ราคาถูกๆแล้วกันเนาะ นี่ไหมดักลาสลุยไหม เออ ใช้กี่ตัวนะห้าตัวเหรอ โอ้ไม่ได้แค่เนี้ยได้แค่สี่ตัวอีกตัวนึงเอาจากไหนอ่ะ อีกตัวนึงเอาจากไหนอ่ะ อ๋อไอ้นั่นไง ไอ้ มันชื่ออะไรวะ เบลดี้เออ อ่าได้ละ ใช้ไป สามจุดสาม เอ็ม โอ้เยอะอยู่นะวันเนี้ย ไม่เป็นไรครับเพื่อคอนเนอร์แบดลี่ผมทำได้ฮะ ใน ไอ ดี หลักผมก็แลกไปแล้วนะไปลงตัวจริงด้วย แม่งเก่ง แบบไม่เทรนด้วยผมมาเล่นอ่ะโอเคแลกคอนเนอร์แบดลี่ครับผม เรียบร้อยครับผมเจ้าหนูคอนเนอร์แบดลี่ โอ วี อาร์ เก้าสิบสองตำแหน่ง อาร์ บี สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด น้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ดนะครับความเร็วเก้าสิบเจ็ดเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเออแล้วก็วันนี้นะฮะจะมาแลกเซนจูเรียนด้วย นะฮะ มันแลกได้ปะวะ อ่ะแลกได้ครับผมแต่ว่าไม่เอาเพราะว่า เกลือครับเห็นหลายคนเปิดแล้วแม่งไม่เฮี้ยได้เฮี้ยเลยเลยครับ เดี๋ยวแลกแลกเปลี่ยนปัจจุบันก่อนโอเค ไม่รู้วันนี้มีอะไรใส่ตรงไหนผมใส่ตรงนั้นนะผม บอกไหม ไม่บอกครับตรงนี้มันไม่แปลกอยู่แล้วครับที่จะไม่บอกเดี๋ยวแลกเป็นแปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเจ็ดก่อนนะฮะตรงนี้ ไล่ไปได้ไหม ไม่ได้นะฮะตรงนี้ก็ มันต้องไปแลกไอ้เซนจูเรียนว่ะเออต้องแลกเซนจูเรียนอ่ะเดี๋ยวแลกกินมาให้ดูเลยจบๆไม่เป็นไร นะฮะ ดูว่าแม่งจะดีหรือเปล่าอุ้ย เอาเพอร์รีวาโดไม่ได้ใช้ มันดูฮะ มันจะได้ดีๆหรือเปล่า อะไรเทียนชั้นดีเลยพวกเนี้ย ไปครับผม นักเตะเซนจูเรียน แปดสิบแปดถึงเก้าสิบเจ็ด Untradable ซื้อขายไม่ได้นะฮะเรารอจังหวะสักแป๊บหนึ่งแล้วครับ ลูดซ้ายไอ้ลูดขวาก๊อปปี้บัดดี้มาซะแล้วโอ้โหเห็นไหมผมบอกแล้วว่าไม่ควรแลก ไปไปไปเลยครับไปเลยอย่างนี้ไปเลยครับไปแพ็คอื่นเลยครับผม ดูว่าแพ็คนี้เปิดได้ไหมอ่ะนี่ไง อ่าได้แล้วครับผม โอเค มาเดี๋ยวลองให้ดูครับผม มา กดไลค์เปลี่ยนไป กดมา แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเจ็ด Untradable คูณสาม นะครับนักเตะเข้าเวอร์ชันนะโอเค เราจะ แตะเพื่อเปิด วอล์กวอล์กมา ที วาย ที วาย บราซิล บราซิลเซนเตอร์แบ็ก โอ้โหมาควินยอด อ่า ดีสุดแล้วเหรอวะ โอ้ยอย่างน้อยก็ได้เซนเตอร์แบ็กใหม่ใช้ในทีมสายฟรีนี้นะเออก็ไม่แย่เท่าไหร่เดี๋ยวไปแลกนั้นอีก แลกนี่นี่เอาตัวมาแลกอันนี้โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคอยู่โอเคอยู่ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เชี่ยวอล์กมาแบบดีมากธงบราซิลแต่ว่าแม่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ไปวอล์กเลยเลยอาร์สตองอีกเลยไอ้สัตว์ แต่แม่งโอ้ยมันมันเอ้ยมันมันไม่ได้ไงอู้โจต้าเลยเหรอ ผมไม่ได้เล่นนะดิโจต้ามันเก่งนะแต่ผมไม่ได้เล่นไปเลยงั้นอะ มา วอล์กมาขอหน่อยเถอะหนึ่งสองยังไม่กดครับรอก่อนครับ ไปครับผม วอล์กมา ที วาย ที วาย ที วาย อิตาลีอิตาลี ซี เอ็ม ซี เอ็ม เฮ้ยไอคอนบัตโจบัตโจบัตโจ ก็ บัตโจเราไม่ต้องบัตโจ ดีไหมอ่ะ เอาดีดิสายฟรีโอ้ยโอ้โอเดกาดเอามาทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ย โอ้ย แคบเลยอย่างนี้ โอ้ my god ขออีกรอบได้ไหม มีอีกหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเหงื่อตกเลย เหงื่อตกเลย เยี่ย เยี่ยเหงื่อตกเลย สัตว์เอ้ย ไม่เหลือแล้ว โอนครับ เชียเลย เชียตัวดีจัด อุ้ยบัตโจสายฟรีบัตโจ เฮ้ยเดี๋ยวแปดสิบถึงเก้าเจ็ดสักตัวสักรอบสักรอบสักรอบเออ บัตโจ เดี๋ยวบัตโจนะเว้ย อัดโด เพิ่งเคยเปิดในตัวดีๆ ไป รอบท้ายแล้วปิดคลิปได้แล้ว ลาไปกันที่นักเตะเข้าชั้น เอ็กซ์ สาม แปดสิบถึงเก้าสิบเจ็ดไป ชิวๆวอล์กไม่วอล์กครับไม่เป็นไร โอเคสำหรับนี้มีแค่นี้ครับผมสำหรับ ไอ ดี สาย มีอะไรอีกไหมอ่ะไม่มีแล้ว สำหรับนี้มีแค่นี้ผมสำหรับ ไอ ดี สายฟรี คือคลิปนี้มาทำอะไรวะคลิปนี้มาแลกเปลี่ยนใช่เออใช่ โอเคบ๊ายบายครับไปแล้ว เฮ้ย สุดว่ะ